สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถครอบครัวน่าใช้นะครับรุ่นนี้น่าสนใจครับเป็นเครื่อง 1,500 นะครับออโต้ปี 2007 นะครับ TOYOTA AVANZA นะครับคันนี้ใช้งานไปแล้วประมาณ 130,000 กิโลเมตรนะครับรถครอบครัว 6 ที่นั่ง 7 ที่นั่งไปกันได้ทั้งบ้านครับเน้นประหยัดเน้นใช้งานรุ่นนี้น่าสนใจครับ 179,000 บาทนะครับรถอยู่ที่พัฒนาการนะครับไปดูรถตรวจสอบได้เลยครับใครจะผ่อนก็เครดิตดีนะครับผ่อนได้ครับ 4,500 โดยประมาณนะครับผ่อนได้ 5 ปีนะครับชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับรถสวยเน้นใช้งานตัวนี้น่าสนใจครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับเบาะ3แถวนะครับแอร์2ตอนเย็นทั่วถึงสะดวกสบายเดินทางใกล้ไกลไปกันได้ทั้งบ้านนะครับเบาะพับได้ครับจะเดินทางหรือปิกนิกหรือค้าขายใช้ในครอบครัวได้หมดนะครับรับส่งคุณน้องคุณหนูไปโรงเรียนรับคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวสบายเลยครับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมจะพยายามนำเสนอบ่อยมากครับเพราะว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้เป็นเครื่อง 1,500 สำหรับสมาชิกที่เน้นใช้งานจริงจังนะครับเดินทางได้ทุกวันครับไปกันได้ทั้งบ้านฉะนั้นจึงนำมาฝากครับอยากให้พิจารณานะครับสำหรับใครที่เน้นหารถใช้งานตัวนี้น่าสนใจครับเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดกลางๆหรือเล็กๆประมาณนั้นนะครับแต่ถือว่าพื้นที่ใช้สอย มีมากพอสมควรครับขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกชอบและสนใจเข้าใจหรือเปล่านะครับครอบครัวสายประหยัดรุ่นนี้น่าสนใจสุดๆนะครับเครื่อง 1,500 นะครับใช้งานได้ปกตินะครับรับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้1เดือนนะครับเป็นรถมือ2นะครับเข้ามือที่3สภาพโดยรวมถือว่าสวยครับขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วครับลองชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับท่านจะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับเหมาะสำหรับบ้านใดก็ตามนะครับที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้แบบไปกันได้ทั้งบ้านเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันเรื่อยๆนะครับ ไปกันได้ทั้งบ้านครับเครื่อง 1,500 ถามว่าอืดไหม ที่ศึกษามาก็ไม่อืดนะครับมันขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับถ้าท่านจะใช้ในชีวิตประจำวันผมว่าตอบโจทย์แต่ถ้าท่านจะเอาบุกบุกลุยๆไม่ใช่ครับฉะนั้นก็ต้องแยกแยะแยกประเภทการใช้งานนะครับระบบไฟฟ้านะครับ Center Lock Airbag ครับเช็คชมดูรถตรวจสอบจะตัดสินใจได้นะครับสำหรับครอบครัวสายประหยัดเน้นใช้งานบางคนจะบอกว่าโอ้โหผ่อนแล้วดอกแพง ไม่ต้องไปคิดตรงนั้นนะครับท่านเดินทางทางบ้านนั้นคือคุ้มที่สุดแล้วเอาไปต่อยอดค้าขายนั่นก็คือคุ้มที่สุดแล้วครับเพราะว่าเราไม่มีเงินสดเราใช้ผ่อนครับฉะนั้นต้องทำความเข้าใจนะครับสิ่งที่ผมนำเสนอคือเน้นใช้งานจริงจังใช้ทุกวันใช้ได้สบายเป็นเครื่อง 1,500 ออโต้ประหยัดน้ำมันครับก็ลองชมและคำนวณคิดตามดูก็ได้ครับว่าคุ้มกับสมาชิกหรือไม่นะครับรถสวยนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับเบาะ3แถวกว้างขวางพอประมาณนะครับคุณน้องคุณหนูไปกันได้ทั้งบ้านครับ5คน6คนนี่ถือว่ากำลังดีเลยครับก็ชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับหาเอาไว้ใช้งานรุ่นนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับหลายครอบครัวตัวประหยัดเลยครับจะพยายามนำรุ่นนี้มาฝากบ่อยๆครับเพราะว่าเรามาทางมือ2เน้นประหยัดรุ่นนี้น่าสนใจที่สุดครับชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ 179,000 บาทรถอยู่ที่พัฒนาการนะครับ ถ้าท่านเน้นใช้งานใช้ง่ายใช้อึดใช้ทนไปเช็คไปตรวจสอบนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยดูนะครับ จะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ ใครที่ดูไม่เป็นเช็ครถไม่ได้นะครับ คันนี้เป็นรถเต็นท์นะครับ เขาจัดไฟแนนซ์ให้เราได้ ท่านก็พาเพื่อนพาช่างที่พอจะมีความรู้ไปช่วยดูช่วยเช็คนะครับสำหรับผมชี้เป้าไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ออกไอเดียคร่าวๆในการนำไปใช้งานนะครับ ทีนี้สมาชิกก็ลองพิจารณานะครับ และถ้าใครฟังผมมาถึงตอนนี้นะครับ ขอเสียงกด 1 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 ให้หน่อยนะครับ จะได้รู้ว่ายังมีคนฟังผมมาถึงท้ายๆนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ หวังว่าคันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับครอบครัวสายประหยัดเน้นใช้งาน ลองชมและศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ AVANZA นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุงดูแลและการใช้งานนะครับ อึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบายประหยัดครับ